ครับ วันนี้ จะมาชี้แจงเรื่องมือสองขั้นเทพนะครับ ตัวมากิต้านะครับ ทุกตัวที่ออกจากร้านไปนะครับ เป็นมือสองที่ทำการเช็คตรวจเช็คเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหายทิ้งนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับมากิต้า อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง ยู นะครับ ตัวนี้ทำการเปลี่ยน ถังน้ำมันให้ใหม่นะครับ ให้ใช้งานได้ปกตินะฮะ คือถังเดิมของลูกค้าแตกมาแล้วก็เหลืองไม่สวยนะครับ ทางเราจัดเปลี่ยนให้นะครับ แล้วอย่างเช่นพวกอะไร คาบูยังเน้นเป็นของแท้นะครับ อย่างคอยไฟนะครับ บางตัวถ้ามันยังสตาร์ทติดดีเดินเบาได้ดีนะครับ เราก็ไม่เปลี่ยนนะครับ เหตุผลที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นคอยไฟ อ่าอีเคดะ ตัวแท้นะครับ ไฟไม่ออกนะครับ ใส่ไปก็ใช้งานไม่ได้นะครับ แท้ก็จริงนะครับ แต่เราเปลี่ยนเอาเกรดดีเข้าใส่นะครับ อย่างชุดกกหางนะครับ เป็น กกหางตัวแท้นะครับ จะปั๊มตัวนูนนะครับ จะปั๊มสแตมป์ไว้นะครับ อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง ยู เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็น ฝาสตาร์ทแยกนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ ตัวนี้ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อทัก มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ test ฟังเสียงนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เดินเบาได้ดีนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ ลูกสูบแหวนเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พร้อมตีปลอกสูบ ยังใช้เสื้อสูบเดิมนะครับ แต่ทำการตีปลอกสูบให้ใหม่นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ตัวนี้ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ จะแถมอุปกรณ์ตัดครบชุดนะครับ ใช้งานแบบยาวๆหลายๆปีนะครับ เหตุผลที่มือสองขั้นเทพนะครับทำไมต้องเป็นขั้นเทพ และราคาแพงกว่าชาวบ้านที่ตั้งขายนะครับ คืออุปกรณ์เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ให้พร้อมใช้งานนะครับ จะแถมชุดประแจใบมีดสายสะพายเหมือนทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสองจังหวะและสี่จังหวะนะครับ จะเน้นใช้งานได้และสวยงามนะครับ ท่านไหนสนใจทักได้เลยนะครับ อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง ยู นะครับ ตัวแท้มากิต้า